ข่าวสารสิ่งใดรอคอยอยู่ ธันวาคมรู้ผล แท้ได้ดีหนอ เงินก้อนใหญ่ตั้งหน้าตั้งตารอ ในเดือนนี้คงสมหวังไม่รอเก้อ สวัสดีครับ ชาวราศีกุมนะครับ ท่านใดที่รอคอยข่าวสาร รอคอยการตกปากรับคำบางสิ่งบางอย่างอยู่ รอคอยการทำสัญญา ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ชาวราศีกุมตั้งแต่สัปดาห์แรกๆเลยนะครับ ต้นสัปดาห์เลย ท่านจะมีข่าวดีเข้ามานะ ชาวราศีกุมนะครับ รอคอยการเดินทาง รอคอยข่าวสารจากคนทางไกล หรือรอคอยการทำสัญญาบางสิ่งบางอย่าง ข่าวดีที่ท่านรอคอย จะเป็นมรรคเป็นผล จะมีความสำเร็จอย่างมากนะครับ ตำแหน่งไพ่เดอะสตาร์ในตำแหน่งที่สอง ดวงเจริญก้าวหน้า รุ่งเรืองสว่างไสว เปรียบเหมือนต้นไม้ที่ห่อเหี่ยว รอคอยหยาดน้ำจากเบื้องบน ดวงชะตาในเดือนธันวาคมนี้ กลับชุ่มฉ่ำอุดมสมบูรณ์ ติดต่อทิศทางไหนก็ได้รับผลสำเร็จ ท่านใดที่การเงินติดขัด ท่านจะมีช่องทาง มีกระแสการเงินแบบไม่คาดคิด ติดต่อบุคคลใดไว้ หรือท่านใดไม่เคยลงทุนหรือเสี่ยงโชค ท่านอาจจะมีโชคฟุกๆก็ได้ในเดือนธันวาคมนี้ และในตำแหน่งของกลางเดือนตำแหน่งใบที่สามนะครับ ชาวราศีกุม หนึ่งเหรียญทองเงินก้อนใหญ่ล่องลอยมา อุปมาเปรียบเหมือน ท้าวมหาพรหมเนรมิตพรให้กับมหาฤาษีผู้บำเพ็ญเพียรตบะเมื่อครบวาระสิ่งที่ท่านมหาฤาษีอยากจะได้ เปรียบเหมือนแก้วสารพัดนึก ถ้าหนึ่งเหรียญทองเปรียบเหมือนเงินก้อนใหญ่ แต่ละท่านที่เกิดราศีกุมก็อาจจะได้ลาภได้มรรคได้ผล ได้โชคได้ลาภแตกต่างกันไปตามบุญที่บำเพ็ญมา แต่ถึงอย่างไรโชคลาภเงินก้อนใหญ่นี้ก็จะได้อย่างแน่นอนในช่วงกลางเดือนธันวาคม พอครึ่งเดือนหลังนะครับ ชาวราศีกุมสามไม้เท้าจิตใจของท่านจักเข้มแข็งขึ้นมา สิ่งไหนไม่ดีท่านจะรู้จักหลบรู้จักวาง หรือบางท่านอาจจะปล่อยวางหลายสิ่งหลายอย่าง และมีโครงการที่จะเดินตามวิถีที่ถูกต้องในตัวท่านเอง แม้กระทั่งหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นปัญหารุมเร้า ท่านก็สามารถจัดการและวางแผนได้อย่างลงตัวนะครับสำหรับคลิปนี้ผมโกโก้พ่อมดน้อยแวะมาพยากรณ์ดวงชะตาคร่าวๆของชาวราศีกุมฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายสวัสดีครับ